ตรงนี้จะเป็น
ภาพหัว
เออผมเออขึ้นมาแม่นบ่
อยู่ในวังนั่นนี่
อืม อืม
อันนี้มันเป็นประประเพประพิธีมันเหมือนว่าหมอพระอยู่หรอก ของไอ้ไอ้กระดูกก็ยังไปนี่นะของพระพุทธเจ้า
ของไอ้
พระพุทธเจ้ามาจาก
ราชวงศ์
อืม เป็นหลักกระดูกก็ต้อง
ได้สิถ่ายรูปกับวันใดบัดนี้ท่านได้ได้ถ่ายหมู่ได้บัดนี้
ไว้ มันจะผ่าน สถานที่ดีครับผมมาผ่าน
ค่ะแล้วก่อนวันนี้จะเป็นวัดชื่อว่าวัดศรีสวายค่ะคำว่าสวายค่ะแปลว่าต้นม่วงค่ะเป็นของเขา
วัดอะไรนะครับ
สีสวายค่ะ
สีสวาย
ชื่อถวาย
สีสี
สีสวาย
ว่าอะไรนะ
สีสวายค่ะ
สีสวายสีปลาสวายนะ
สีสวายก็ม่วง
สวายที่ได้ทำพิธีกรรมต่างๆของศาสนาพราหมณ์ฮินดูค่ะตัวพระปรางสามยอดค่ะก็เป็นตัวแทนของพระศิวะพระนารายณ์และพระพรหมค่ะภายหลังค่ะพอมีการก่อตั้งอาณาจักรสุโขทัยขึ้นมาค่ะก็มีการเปลี่ยนศาสนาค่ะเป็นศาสนาพุทธเถรวาทแบบลังกาวงศ์ค่ะก็จะเห็นได้ว่ามีเสาของวิหารตั้งอยู่ด้านหน้า วัดนี้จะเป็นวัดที่เก่าที่สุดภายในพื้นที่ค่ะ
เขาตั้งเรียงเรียงกันอยู่คนเดียวเลยนะ
อ่าเป็นเสาของวิหารค่ะเสาที่ตั้งตั้งอยู่ด้านหน้าค่ะ ส่วนด้านในเป็นวัดเอ่อเป็นเทวาลัยของศาสนาพราหมณ์ฮินดูค่ะค่ะจะถ่ายรูปสวยค่ะ
ไปลองถ่ายรูปนะฮะ
ไม่รู้อยู่ไหม
ถ่ายรูปนะฮะ
สวยค่ะ
แนนไปถ่ายไปลูกไป
ไป เดี๋ยวเดี๋ยวครับ
ให้แนนเก็บภาพเอาไว้ย่านฟ้าลอย
ธันวามกราได้
ถ้าเผื่อคนรู้จักที่เพื่อนฝูงเขาจะมาจะได้บอกเขาถูกนี่ไม่ต้องไปฟังจากปากใครฟังกับฟังกับมัคคุเทศก์น้อย
ขออนุญาตฝากนามบัตรได้ไหม
ได้
ครับ
มา ย่า โอเค
ค้นพบในสมัยของรัชกาลที่หกของกรุงรัตนโกสินทร์ค่ะ ที่นี่จะมีศาลหลักเมืองอยู่สองแห่งค่ะ ที่นี่คือที่แรกค่ะ อีกที่หนึ่งอยู่ที่อำเภอสวรรคโลก ที่นั่นจะสร้างใหม่ สามารถขึ้นไปไหว้ขอพรได้
ที่ย่าข้องข้องใจเนี่ยเพราะน้องเขาบอกว่าอ๋อเขาไม่ห้ามเลยว่ามาเอาไข่ค้ำเขาบอกว่าได้หมดพวกผลไม้หมากรากไม้เก็บกินได้
เก็บกินได้ค่ะมะม่วงถ้าหน้ามะม่วงนี่คือแบบ
เออแต่ที่
หิ้วกันเป็นถุงๆเลยค่ะ
แต่แต่
อ๋อ
แต่สงสัยดอก